กราฟทองคำสำหรับวันพุธที่ 24 นะฮะ ตอนนี้ทองได้มีการย่อลงนิดนึงนะฮะ ทีนี้ก็มีแนวรับ 2 แนวนะครับ โซนนี้เป็น demand 4 ชั่วโมงนะฮะ ตรงนี้เป็น demand 1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะย่อมาแค่ตรงนี้นะครับ แล้วเด้งขึ้นก็ได้ เด้งต่อเนาะ 4 ชั่วโมงตรงนี้แล้วเด้งต่อ อยู่ที่ว่ามันจะลงแรงหรือไม่แรงนะครับ วันนี้ยังคงเน้นหน้า buy นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะยังคงเล่น sell ได้เล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะลงไปมากกว่านี้ไหมนะครับ แต่ว่าเรายังมีแนวรับตรงนี้ยังไม่ถึงแนวรับนะครับ 2 โซนนี้นะครับ ถ้าลงไม่ลึกให้โซนนี้นะครับ 3748 ถ้าลงลึก 3736 โซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงถึงนะฮะแล้วถ้าเกิดเราจะเล่น buy นะครับ ควรที่จะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นก่อนใน time frame ย่อยเนาะ เช่น M15 หรือ M30 นะครับ ตอนนี้ยังคงเน้น sell ใน time frame ย่อยนะครับ เปลี่ยนเป็นขาขึ้นใน time frame ย่อยค่อยเล่น buy หรือถ้าเกิดใครอยาก buy ตรงแนวรับก็ 2 โซนนี้นะครับ ก็ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับทองเนาะอาจจะมีการย่อบ้างเพื่อขึ้นต่อนะครับ ทรงยังไม่เปลี่ยนเทรนขาขึ้นนะครับ ยังเป็นขาขึ้นต่อ